ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเองก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยไปสำรวจตลอดสองข้างทางรถไฟตั้งแต่สถานีวังพงจนถึงสถานีหนองแก
ใช่ครับ ครับ
ระยะทางรวม 15 กิโลเมตรนะคะจนพบร่างของน้องแก้มบรรยากาศการค้นหาจะยากลำบากแค่ไหนนั้นติดตามรายละเอียดจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากตำบลวังพงอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ติดตามกับคุณธนากรริตุค่ะ
หลังจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับร่วมกับทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิทำการค้นหาร่างของเด็กหญิงอายุ 13 ปีตลอดทั้งคืนนะครับในที่สุดภารกิจการค้นหานั้นก็เสร็จสิ้นในช่วงเวลา 4 นาฬิกาครับเราจะกลับไปย้อนดูเหตุการณ์ภารกิจที่ทีมข่าวของเราร่วมกับมูลนิธิที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพชรเกษมหัวหินมูลนิธิสว่างหัวหินและมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลปราณบุรีกว่า
ไปเลยไปเลย
100 นายออกเดินเท้าสำรวจบนทางรถไฟตั้งแต่สถานีรถไฟวังพงต่อเนื่องไปยังสถานีรถไฟเขาเต่าและสถานีรถไฟหนองแกระยะทางกว่า 15 กิโลเมตรเพื่อค้นหาร่างของเด็กหญิงอายุ 13 ปีที่สูญหายจากขบวนรถไฟสาย 174 ศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร หลังผู้ต้องหาซึ่งเป็นลูกจ้างชั่วคราวของการรถไฟแห่งประเทศไทยสารภาพกับตำรวจว่าเป็นคนร้ายที่โยนร่างของเด็กหญิงลงจากขบวนรถไฟขณะวิ่งผ่านอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อทำลายหลักฐานหลังล่วงละเมิดเด็กหญิงบนขบวนรถไฟ การค้นหาตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่และทีมข่าวของเราต้องใช้ความพยายามในการตรวจสอบสองข้างทางรถไฟเพราะทุกคนต่างคาดหวังว่าจะพบเด็กหญิงขณะมีชีวิตแต่เนื่องจากสองข้างทางเต็มไปด้วยป่าทึบและไม่มีบ้านเรือนประชาชนประกอบกับตลอดระยะเวลาที่ค้นหามีขบวนรถไฟวิ่งผ่านตลอดทั้งคืนทำให้การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ระยะการคำนวณแล้วเนี่ยระยะห่างของรถไฟและความเร็วของรถไฟที่วิ่งนะฮะแต่ละสถานีเนี่ยก็ไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่าเป็นสถานีที่ระยะใกล้ๆกันนะครับ โอกาสที่จะรอดก็เป็นไปได้สูงเพราะเราคาดหวังว่าให้น้องเขามีชีวิตรอด
จนกระทั่งเวลาผ่านไปกว่า 3 ชั่วโมงขณะที่ทีมค้นหาเดินสำรวจมาจนถึงตำบลวังพงอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทีมค้นหาของเราพบกับร่างของผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสภาพเปลือยนอนคว่ำหน้าอยู่ภายในป่าหญ้าข้างทางรถไฟ
เดินมาจากแยกวนอุทยานตาลเข้ามาครับ
อืม
พอดีมีหญ้าล้มไงเลยมองเห็นเข้าไป
อืม
ก็เจอน้องเขานอนอยู่
มากี่คนนะ
มีผมมาแล้วก็มีกู้ภัยเพชรเกษมร่วมด้วย
แล้วสภาพศพเป็นไงอ่ะ
เป็นสภาพเปลือยกายครับนอนคว่ำหน้า
อืม
มีรอยเลือดไหลที่อวัยวะ
หลังพบร่างผู้เสียชีวิตทางญาติได้เข้าตรวจสอบ
ปิดไปก่อนก็ดีมั้ง ให้น้องเขาไปเลยคุมเลย
ก่อนจะยืนยันว่าผู้เสียชีวิตคือเด็กหญิงอายุ 13 ปีที่ทุกคนกำลังตามหา
ขอบคุณมากสว่างครับผมเพชรเกษมขอถอนกำลังนะครับครับผม ครับครับครับ ส่งมอบพื้นที่เลยครับ
คนนอกพื้นที่ไม่เกี่ยวข้อง ขอผู้ที่ไม่เกี่ยวนะฮะออกด้านนอกเลยครับ ผู้ที่ไม่เกี่ยวนะครับ
จนถึงในขณะนี้ครับร่างของเด็กหญิงอายุ 13 ปียังคงอยู่ในที่เดิมนะครับเนื่องจากว่าทางเจ้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะต้องรอประสานกับทางเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานรวมทั้งแพทย์จากสถาบันนิติเวชนะครับเข้าทำการชันสูตรพลิกศพและในขณะนี้นะครับจะเห็นได้ว่าด้านหลังผมนะครับระยะทางห่างเข้าไปประมาณ1 กิโลเมตรเป็นจุดตัดระหว่างนะครับทางด้านของจุดตัดทางรถไฟ วนอุทยานปราณบุรีและก็ทางด้านหลังก็คือทางด้านของสถานีรถไฟวังพงซึ่งในจุดนี้เองนะครับเป็นจุดที่คนร้ายนั้นทิ้งร่างของเด็กหญิงอายุ 13 ปีไว้ที่นี่ครับและวันนี้นะครับจะมีความคืบหน้าตลอดทั้งวันในเมื่อว่าเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับทางตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาขึ้นเฮลิคอปเตอร์จากกองบินตำรวจมาที่นี่นะครับมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพหากมีความคืบหน้าที่จุดนี้ทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดสถานการณ์และจะรายงานกลับเข้าไปให้ทราบอีกครั้งครับ
นะครับก็ขอบคุณนะครับก็รายงานมาจาก